ถ้าคุณคิดว่าการทิ้งใครสักคนเป็นเรื่องง่าย ลองฟังเรื่องนี้แล้วคุณจะไม่มีวันลืมมันไปตลอดชีวิต หรือ คุณกล้าทิ้งใครสักคนลงแม่น้ำหรือไม่ ระวัง เพราะบางสิ่งอาจกำลังรอคุณอยู่ใต้น้ำ หรือ เรื่องเล่าที่คุณฟังแล้วจะไม่มีวันลืม เพราะมันอาจตามคุณไปตลอดกาล อยากได้แนวไหนเพิ่มเติมบอกได้เลย เปลวไฟหน้ากากตัวตลกและหน้ากากโศกเศร้า ทิ้งแม่ลงแม่น้ำลองฟังครั้งเดียวจำไปจนแก่ เรื่องสั้น น้ำในแม่น้ำไหลเอื่อยเย็นจัดจนเหมือนน้ำแข็ง ฟ้ามืดสนิทไร้แสงจันทร์มีเพียงเสียงกบร้องระงม มือของเขาสั่นนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ร่างของหญิงชราหนักกว่าที่คิดหรือเป็นเพราะใจของเขาเองที่หนักกว่า กลิ่นดินชื้นปะปนกับกลิ่นโคลนเหนียวติดอยู่ที่ปลายเท้า สายลมพัดวิวเสียงใบไม้เสียดสีกันเหมือนกระซิบอะไรบางอย่าง ดวงตาของหญิงชรายังเบิกโพลงขาวขุ่นเหมือนแก้วเก่าที่เต็มไปด้วยรอยร้าว เธอไม่ขยับไม่ดิ้นรนไม่มีเสียงคร่ำครวญ เขาหันซ้ายแลขวาไม่มีใครไม่มีแม้แต่เงา หัวใจเต้นรัวกล้ามเนื้อเกร็งแน่น เขาค่อยๆก้าวไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า น้ำเย็นขึ้นมาแตะที่ปลายนิ้วเท้าแผ่ซ่านขึ้นมาจนถึงหน้าแข้ง เสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆราวกับกำลังรอคอยบางสิ่ง เขาสูดหายใจเข้าลึกรวบรวมแรงทั้งหมดที่มี มือทั้งสองข้างจับไหล่ของหญิงชรา แล้วในวินาทีนั้นเอง เขาผลัก ร่างของหญิงชราลอยละลิ้วลงสู่ผืนน้ำเย็นจัด เสียงน้ำแตกกระจายดังก้องในความเงียบ เธอจมหายไปในความมืดก่อนที่ผิวน้ำจะปิดสนิท เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เขายืนนิ่งหูอื้อใจเต้นกระหน่ำ สายตาจับจ้องไปที่จุดซึ่งเธอหายไป ฟองอากาศผุดขึ้นมาเป็นระยะราวกับแม่น้ำกำลังกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง เขาหันหลังก้าวออกจากริมน้ำ แต่เท้ายังหนักเหมือนถูกโซ่ล่าม เสียงน้ำกระเพื่อมดังขึ้นอีกครั้ง เขาหยุดชะงัก บางสิ่งลอยขึ้นจากผิวน้ำ มือเหี่ยวแห้งซีดเผือด เล็บยาวแหลมเกรอะกรังด้วยเศษดิน มันโผล่ขึ้นมาชี้ตรงมาที่เขา เขาหายใจไม่ออกหัวใจแทบหยุดเต้น เสียงกระซิบดังขึ้นจากรอบด้าน เสียงของเธอ ลูกจะทิ้งแม่ได้อย่างไร ขาของเขาอ่อนแรงจนแทบทรุด เสียงกระซิบยังดังอยู่ราวกับมากับสายลม ลูกจะทิ้งแม่ได้อย่างไร เสียงนั้นแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยความววร มือขาวซีดค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านผิวน้ำ ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น น้ำไหลรินจากซอกนิ้วราวกับมันกำลังร้องไห้ เขาก้าวถอยหลังใจเต้นระรัว แต่ขาของเขาหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น จู่ๆผิวน้ำก็ปั่นป่วน ร่างของหญิงชราลอยขึ้นช้าๆ ดวงตาที่เบิกโพลงยังจ้องตรงมาที่เขา ริมฝีปากแห้งแตกระบายยิ้มจางๆลูกอย่าทิ้งแม่ เสียงนั้นเย็นเยียบจนสันหลังของเขาชาวาบ มือที่เคยยื่นขึ้นมาบัดนี้เอื้อมมาหาเขา เขากัดฟันหายใจหอบ หันหลังจะวิ่งหนี แต่บางอย่างคว้าเข้าที่ข้อเท้า นิ้วเรียวยาวกำแน่นบีบจนเจ็บ เขาสะบัดตัวสะบัดแรงที่สุดเท่าที่เคยทำมา แต่แรงบีบนั้นแน่นราวกับกรงเหล็ก น้ำเย็นวูบขึ้นมาถึงเข่า เขากรีดร้อง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วป่าริมน้ำ แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครช่วยเขาได้อีกแล้ว เขาดิ้นรนสุดกำลัง แต่นิ้วมือซีดเผือดยังคงยึดแน่น ราวกับเถาวัลย์ที่ไม่มีวันปล่อยเหยื่อ น้ำเย็นเฉียบไหลรินขึ้นมาถึงต้นขา มันไม่ใช่เพียงแค่น้ำแต่มันหนักหนืด เหมือนกับมีมือมากมายดึงเขาลงไป เขาก้มมองลงไปใต้ผืนน้ำ เงาสะท้อนของเขากลายเป็นบางสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเขาเอง ดวงตาคู่นั้นดวงตาของแม่ มันจ้องเขาอยู่ ริมฝีปากแตกแห้งของเธอขยับช้าๆลูกจะทิ้งแม่ได้อย่างไร เสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงกระซิบอีกต่อไป แต่มันดังขึ้นดังขึ้น ก้องอยู่ในหัวของเขา น้ำสูงขึ้นมาถึงเอว ความเย็นแล่นเข้าสู่กระดูก ขนบนร่างกายลุกชัน เขาตะเกียกตะกายไปข้างหน้าพยายามจะหนี แต่โลกทั้งใบเหมือนจะถ่วงเขาลงไปเรื่อยๆ เท้าของเขาแตะกับอะไรบางอย่างใต้ผิวน้ำ มันนิ่มเปื่อยยุ่ย เหมือนเนื้อที่กำลังเน่าสลาย เขากรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงของเขากลับจมหายไป เหลือเพียงเสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงที่เขาเคยได้ยินเมื่อตอนเด็ก เสียงของแม่ กลับมาหาแม่นะ น้ำสูงขึ้นจนถึงอก ความเย็นแล่นเข้ากัดกินร่างกายของเขา ขาของเขาถูกตรึงแน่นราวกับมีรากไม้พันรอบข้อเท้า เขาหอบหายใจดิ้นรนแต่ทุกครั้งที่พยายามขยับ มือซีดเผือดนั้นก็ยิ่งบีบแน่นขึ้น กลับมาหาแม่นะ เสียงนั้นหวานเย็นแต่เต็มไปด้วยอำนาจบางอย่าง เขาส่ายหน้าน้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่ ไม่ แต่ไม่มีใครฟังไม่มีใครสนใจเสียงปฏิเสธของเขา ทันใดนั้น มือเย็นเฉียบอีกคู่หนึ่งพุ่งขึ้นจากใต้น้ำ จับเข้าที่แขนของเขาดึงลงอย่างแรง เขากรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเขาจมหายไปในเงามืด น้ำพุ่งกระจายท้องฟ้าหมุนวน โลกทั้งใบพลิกคว่ำ เขาดิ้นรนแต่ทุกอย่างไร้ผล ร่างของเขาถูกดึงลงไปลึกๆๆผิวน้ำปิดสนิทอีกครั้ง แม่น้ำกลับมาเงียบสงบเหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น มีเพียงระลอกคลื่นแผ่วเบาที่ค่อยๆจางหาย และเสียงกระซิบที่ลอยมาตามสายลม แม่บอกแล้วลูกจะทิ้งแม่ไม่ได้ ความเงียบเข้าปกคลุมแม่น้ำ มีเพียงสายลมพัดเอื่อยพาเสียงกระซิบเลือนรางหายไป ใต้ผืนน้ำทุกอย่างมืดมิด เขาจมลงลึกลงเรื่อยๆ แรงบีบจากมือที่มองไม่เห็นกดเขาสู่ความเวิ้งว้าง หูของเขาอื้ออึงเสียงหัวใจเต้นโครมคราม น้ำเย็นจัดแทรกซึมเข้าสู่ปอด เขาดิ้นรนมือป่ายไปปะพยายามจะตะกายขึ้น แต่ร่างของเขาหนักขึ้นหนักขึ้น เหมือนมีเงามืดพันรอบตัว เขากลั้นหายใจนานเท่าที่จะทำได้ แต่ความอึดอัดเริ่มกัดกินสติ ลมหายใจสุดท้ายหลุดรอดออกมาเป็นฟองอากาศเล็กๆ ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำที่อยู่ไกลเกินเอื้อม ในเงามืดใต้แม่น้ำ เขาเห็นบางสิ่ง ร่างของหญิงชรา แม่ของเขา เธอลอยอยู่ตรงนั้น ผิวซีดขาวดวงตากลวงโบ ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงอีกแล้ว เพียงแค่รอยยิ้ม รอยยิ้มที่เย็นเยียบจนหัวใจเขาแทบหยุดเต้น มือของเธอยื่นมาหาเขา เขาส่ายหน้าพยายามถอยหนี แต่ร่างกายของเขาไม่เชื่อฟังอีกต่อไป นิ้วมือเหี่ยวแห้งสัมผัสแก้มของเขาลูบเบาๆราวกับปลอบประโลม แล้วเธอก็โอบกอดเขาไว้ แน่น แน่นจนไม่เหลือช่องว่างให้หายใจ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ เขารู้สึกเหมือนกำลังลอย ไม่มีเสียงไม่มีแสงสว่าง มีเพียงความว่างเปล่าและสัมผัสเย็นเฉียบที่พันรอบร่าง เขาพยายามจะลืมตาแต่เปลือกตาหนักอึ้ง หัวใจเต้นช้าลงช้าลง จนแทบไม่ได้ยิน ร่างของแม่ยังคงกอดเขาไว้ แน่นราวกับจะรวมเป็นร่างเดียวกัน แล้วจู่ๆ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงที่เขารู้จักดี เสียงที่เคยกล่อมเขานอนเมื่อตอนเป็นเด็ก แม่อยู่นี่แล้วไม่ต้องไปไหนอีกนะ ในความมืดมิดเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ขยับรอบตัว มีเงามืดมากมายล่องลอยอยู่รอบเขา มือเหี่ยวแห้งหลายคู่ค่อยๆเอื้อมมาสัมผัสร่างเขา พวกมันกระซิบกระซิบไม่หยุด เขาไม่ได้อยู่คนเดียวที่นี่ เขาไม่ได้เป็นคนแรกที่จบลงแบบนี้ เขาพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ความหนาวเย็นกัดกินเข้าไปถึงกระดูก เงามืดรอบตัวเขาค่อยๆบีบรัดแน่นขึ้น ร่างของเขาหนักขึ้นดิ่งลงไปเรื่อยๆ ลึกลงลึกลงลึกลง จนไม่มีวันกลับขึ้นมาอีกเลย ทุกอย่างเงียบงัน ความหนาวเย็นไม่ใช่แค่กัดกินร่างกายแต่มันซึมลึกเข้าไปในจิตวิญญาณ เขาไม่ได้รู้สึกถึงร่างของตัวเองอีกต่อไป ไม่มีมือไม่มีขาไม่มีหัวใจที่เต้นอยู่ในอก มีเพียงจิตสำนึกล่องลอยในเงามืด รอบตัวเขาเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ บางเสียงแผ่วเบาบางเสียงหวีดร้อง เขาต้องการหนีหนีจากที่นี่ แต่ที่นี่มันไม่มีทางออก เขามองเห็นร่างของแม่อยู่ไกลออกไป เธอยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ ไม่ใช่หญิงชราร่างเหี่ยวแห้งอีกต่อไป เธอกลับมาหนุ่มสาวใบหน้าเรียบเนียนดวงตาสดใส เธอหันมายิ้มให้เขา ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเธอก็หันหลังเดินจากไป ปล่อยให้เขาติดอยู่ในความมืดมิดนี้ตลอดกาล เขาพยายามจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ไม่มีลมหายใจไม่มีร่างกายไม่มีแม้แต่เงาของตัวเอง มีเพียงความรู้สึกว่าตัวตนของเขากำลังจางหาย รอบตัวเขาเต็มไปด้วยเงามืด ดวงตานับสิบนับร้อยคู่ค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืด พวกมันจ้องมองเขา บางคู่เศร้าสร้อยบางคู่ว่างเปล่า แต่ทุกคู่เต็มไปด้วยความ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงที่ไม่ใช่ของแม่ แต่เป็นเสียงของใครบางคน เจ้าเป็นเหมือนพวกเราแล้ว เงาทั้งหมดขยับเข้ามาใกล้ มือมากมายเอื้อมมาจากความมืด ดึงเขาลงไปลึกลงไปอีก เขาพยายามขัดขืนแต่มันไร้ประโยชน์ พวกมันพึมพำคำเดิมซ้ำและซ้ำเล่า เจ้าเป็นเหมือนพวกเราแล้ว เสียงนั้นดังก้องในหัว เขาอยากปฏิเสธ อยากกรีดร้องว่าไม่จริง แต่ลึกๆในใจเขารู้ดี เขาจะไม่มีวันได้กลับไปอีกแล้ว เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ กลายเป็นหนึ่งในเงามืดที่ไม่มีวันหลุดพ้น และริมฝั่งแม่น้ำที่ไหลเอื่อย แม่ของเขา ยังคงยืนอยู่ที่เดิม รอคอยคนต่อไป เขามองเห็นแม่จากที่ไกลแสนไกล เธอยืนนิ่งดวงตาเหม่อลอยไปยังผืนน้ำ ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆ แม้เขาจะไม่ได้ยินเสียงแต่เขารู้ว่าเธอกำลังพูดว่าอะไร คำเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลูกจะทิ้งแม่ได้อย่างไร เขาอยากร้องไห้ แต่ไม่มีน้ำตาไม่มีร่างกายให้สะอื้นให้ มีเพียงความว่างเปล่าและเสียงกระซิบรอบตัว แล้วเขาก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่เคลื่อนผ่านข้างๆ เป็นเงาอีกดวงที่เพิ่งจมลงมา ร่างนั้นดิ้นรนมือไขว่คว้าอย่างสิ้นหวัง เขามองมันด้วยสายตาที่เขาเองก็เคยมี สายตาของคนที่ยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเอง เสียงหวีดร้องของร่างนั้นค่อยๆเบาลง ก่อนที่มันจะถูกกลืนหายไปในความมืด เงาทุกดวงต่างพึมพำคำเดิม เจ้าเป็นเหมือนพวกเราแล้ว แล้วเขาก็เข้าใจ เขาจะติดอยู่ที่นี่ จนกว่าจะมีใครมาแทนที่เขา เขาหันกลับไปมองผิวน้ำอีกครั้ง ข้างบนนั้นเงาของแม่ยังคงรออยู่ รอใครบางคนที่เธอจะพาไปด้วย เหมือนที่เธอเคยพาเขามา เงามืดรอบตัวเขาเคลื่อนไหวช้าๆ พวกมันล่องลอยไร้จุดหมาย แต่เขาเริ่มเข้าใจ พวกมันเคยเป็นเหมือนเขา เคยดิ้นรนเคยหวาดกลัว แต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับชะตากรรม เขามองขึ้นไปยังผิวน้ำ เหนือขึ้นไปที่โลกซึ่งเขาเคยอยู่ โลกที่ยังมีแสงแดดมีเสียงลมหายใจมีอิสรภาพ แต่เขาไปที่นั่นไม่ได้อีกแล้ว เขาเป็นส่วนหนึ่งของเงามืดนี้แล้ว และไม่ช้า ก็จะมีใครอีกคนลงมาแทนที่เขา เขาเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป เขาไม่ได้ดิ้นรนอีกแล้ว เขาไม่ได้กลัวอีกแล้ว เขาแค่รอ เหมือนที่ทุกคนที่นี่รอ รอเสียงฝีเท้าของใครบางคน รอเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ รอเสียงกรีดร้องสุดท้าย และเมื่อนั้น เขาจะได้ขึ้นไปแทนที่ ขึ้นไปยืนตรงจุดที่แม่เคยยืน ริมฝั่งแม่น้ำ ที่ซึ่งเธอยังคงรอคนต่อไป เขาล่องลอยอยู่ในความมืด ไม่รู้ว่านานแค่ไหน เวลาที่นี่ไม่มีความหมายอีกต่อไป เสียงกระซิบรอบตัวค่อยๆจางหาย เงามืดเคลื่อนไหวอย่างเงียบงัน เขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครอีกแล้ว มีเพียงความรู้สึกเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ การรอคอย รอใครบางคนมาสู่ที่แห่งนี้ แทนที่เขา แทนที่ทุกคนที่ถูกกลืนหายไปก่อนหน้านี้ แล้ววันหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียง เสียงฝีเท้าก้าวลงสู่ดินชื้นริมฝั่งแม่น้ำ เสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ เสียงลมหายใจสั่นระริกด้วยความหวาดกลัว เขาเงยหน้าขึ้นจากเงามืด เหนือผิวน้ำ มีร่างของใครบางคนยืนอยู่ที่เดิม ที่ที่เขาเคยยืนมาก่อน เขาจำแววตานั้นได้ดี แววตาของคนที่กำลังจะทิ้งใครบางคนลงสู่แม่น้ำ เขาเคยมีสายตาแบบนั้นมาก่อน เขาค่อยๆขยับตัว ช้าๆ ล่องลอยขึ้นจากความมืด มือของเขาค่อยๆยื่นขึ้นสู่ผิวน้ำ นิ้วเรียวยาวซีดเผือดแหวกผ่านความเงียบ ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นเหยื่อ แต่ตอนนี้ เขาคือเงาที่รอรับคนใหม่ ริมฝั่งแม่น้ำ เธอยังคงยืนอยู่ที่เดิม มองดูทุกอย่างด้วยรอยยิ้มบางๆ รอเวลาที่ทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า เสียงน้ำกระเพื่อมแผ่วเบา ราวกับแม่น้ำกำลังหายใจ บุคคลบนฝั่งยังคงยืนนิ่ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความลังเล เหมือนที่เขาเคยเป็นมาก่อน เงามืดเบื้องล่างเฝ้าจับจ้อง รอคอยช่วงเวลาสำคัญ แล้วมันก็มาถึง เสียงผลัก ร่างหนึ่งร่วงลงสู่ผืนน้ำ เสียงแตกกระจายของน้ำสะท้อนก้องไปทั่ว เขาเฝ้ามองร่างนั้นจมหายไป มือไขว่คว้าดิ้นรน ฟองอากาศผุดขึ้นมาเป็นสาย เขารู้ดีว่าความกลัวนั้นเป็นอย่างไร เขารู้ดีว่าอีกไม่นานความสิ้นหวังจะมาเยือน เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับเขา เงามืดค่อยๆเคลื่อนไหว ล้อมรอบร่างที่กำลังจมลง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าเป็นเหมือนพวกเราแล้ว เขาเคยได้ยินคำนี้มาก่อน แต่ครั้งนี้ เขาไม่ใช่ผู้ฟังอีกต่อไป เขาเป็นหนึ่งในเสียงกระซิบนั้น ริมฝั่งแม่น้ำ บุคคลที่ผลักเหยื่อของตนลงไปค่อยๆถอยหลัง มือสั่นเทาหัวใจเต้นระรัว เขาอยากหนีจากที่นี่ แต่เขารู้ดีว่าเขาหนีไปไม่ได้ เขาหันกลับไปมอง และที่ตรงนั้น แม่ของเขายังคงยืนอยู่ มองเขาด้วยรอยยิ้มที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ดวงตาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยเงามืดเบื้องหลัง ลูกจะทิ้งแม่ได้อย่างไร เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง เขาไม่ได้เป็นลูกอีกต่อไป เขาเป็นบางสิ่งที่มากกว่านั้น และตอนนี้ เขาเองก็จะรอคอย เหมือนที่แม่เคยรอเขา เหมือนที่เงามืดทุกดวงเคยรอ ริมฝั่งแม่น้ำ ที่ซึ่งไม่มีใครหนีรอดไปได้ ที่ซึ่งทุกคนจะต้องกลับมาเสมอ เงามืดใต้ผืนน้ำยังคงเคลื่อนไหวช้าๆ พวกมันแทรกซึมเข้าไปในร่างใหม่ ผู้มาเยือนคนล่าสุด เสียงดิ้นรนเริ่มแผ่วเบา ดวงตาที่เคยเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความว่างเปล่า เขาจ้องมองภาพนั้น เหมือนที่พวกมันเคยจ้องมองเขามาก่อน มันเป็นวัฏจักรที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาเข้าใจทุกอย่างแล้ว ริมฝั่งแม่น้ำ บุคคลที่เคยผลักเหยื่อลงไปยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิม มือกำแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ เขาสับสนหวาดหวั่น เหมือนที่เขาเคยเป็นมาก่อน เขาก้าวถอยหลังต้องการจากไป แต่ไม่ช้าหรอก เขาจะกลับมา พวกเขาทุกคนจะกลับมาเสมอ ราวกับถูกเรียกหา ราวกับมีบางสิ่งที่ไม่อาจตัดขาด เขาเฝ้ามองเงามืดดวงใหม่ถูกกลืนหาย เหมือนที่เขาเคยเป็น และเหมือนที่ทุกคนก่อนหน้าเคยเป็น ริมฝั่งแม่น้ำ ที่ซึ่งแม่ยังคงยืนอยู่ ที่ซึ่งรอยยิ้มของเธอไม่เคยจางหาย และที่ซึ่งคำกระซิบ ยังคงดังอยู่เสมอ ลูกจะทิ้งแม่ได้อย่างไร บุคคลบนฝั่งยังคงยืนนิ่ง แววตาสับสนร่างกายสั่นเทา เขาหอบหายใจหนัก มองผืนน้ำที่กลับมาเงียบสงบ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เขารู้ดี รู้ว่าข้างล่างนั้นมีบางสิ่งเฝ้ารอ รู้ว่าเสียงกระซิบที่ยังดังก้องในหูไม่ใช่เพียงภาพหลอน เขาหันหลังตั้งใจจะเดินหนีไปจากที่นี่ แต่ฝีเท้าของเขาหนักอึ้ง เหมือนมีบางอย่างเหนี่ยวรั้ง ริมฝั่งแม่น้ำ แม่ของเขายังคงยืนนิ่ง รอยยิ้มของเธอยังคงเหมือนเดิม อ่อนโยนลึกลับน่าหวาดหวั่น เขารู้ว่าแม่กำลังรอคอย รอเวลาที่เขาจะเข้าใจ รอเวลาที่เขาจะกลับมา และวันหนึ่ง เขาก็จะเป็นเหมือนแม่ เป็นเหมือนเงามืดทุกดวงที่จมลงไปก่อนหน้า เป็นหนึ่งในเสียงกระซิบใต้แม่น้ำ เสียงที่ไม่มีวันเงียบหาย เสียงที่เอ่ยคำเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลูกจะทิ้งแม่ได้อย่างไร เขาก้าวถอยหลัง แต่ร่างกายกลับรู้สึกหนักขึ้น เหมือนบางสิ่งกำลังดึงเขากลับมา ริมฝั่งแม่น้ำแม่ของเขายังคงยืนนิ่ง รอยยิ้มของเธอไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย อ่อนโยนและว่างเปล่าในคราวเดียวกัน ดวงตาของเธอจ้องมองตรงมา ไม่บังคับไม่เร่งเร้า เพียงแค่รอคอย เสียงกระซิบจากใต้ผืนน้ำยังคงดังแว่ว เจ้าเป็นเหมือนพวกเราแล้ว เขาหลับตาพยายามข่มความกลัว เขาพยายามบอกตัวเองว่าต้องหนีไปจากที่นี่ แต่ขาเขากลับหยุดนิ่ง หัวใจเต้นช้าลง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนจะมืดลงเรื่อยๆ ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัว หรือว่ามันจะสายเกินไปแล้ว เขาหันกลับไปมองแม่น้ำอีกครั้ง ผิวน้ำที่นิ่งสงบซ่อนบางสิ่งเอาไว้ ในเงาสะท้อนของผืนน้ำ เขาไม่ได้เห็นตัวเองอีกต่อไป แต่เห็นแม่ ไม่ใช่แม่ในวัยชรา แต่เป็นตัวเขาเอง ใบหน้ารอยยิ้มดวงตาที่ว่างเปล่า ราวกับภาพสะท้อนกำลังเปลี่ยนแปลง เขายกมือขึ้นสั่นเทา แต่เงาในผืนน้ำยังคงไม่ขยับตาม แล้วเขาก็เข้าใจ เขาไม่ได้แค่เป็นหนึ่งในเงาเหล่านั้น แต่เขากำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำนี้ กลายเป็นบางสิ่งที่อยู่ที่นี่เสมอมา และจะไม่มีวันจากไปได้อีกแล้ว เขาจ้องมองเงาของตัวเองในผืนน้ำ มันไม่ใช่เขาอีกต่อไป แต่เป็นบางสิ่งที่รอคอย สิ่งที่ติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล หัวใจเขาเต้นช้าลง ลมหายใจบางเบาราวกับกำลังถูกกลืนหาย ริมฝั่งแม่น้ำแม่ของเขายังยืนอยู่ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสงบ รอยยิ้มของเธอไม่เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย เธอไม่พูดอะไรอีก เพราะเธอรู้ว่าเขาเข้าใจแล้ว เขาค่อยๆหันหลังกลับไปทางแม่น้ำ ไม่ขัดขืนไม่ลังเล เพราะตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาคือใคร และเขาต้องทำอะไร เขาก้าวลงไปในน้ำอย่างช้าๆ ความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เงามืดใต้แม่น้ำขยับเคลื่อนไหว ค่อยๆเปิดทางให้เขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ มันเป็นเสียงของเขาด้วย ริมฝั่งแม่น้ำแม่ของเขาค่อยๆหันหลังเดินจากไป ราวกับหน้าที่ของเธอจบลงแล้ว แต่แม่น้ำยังคงไหลต่อไป และเขาจะรอคอย รอเวลาที่ใครบางคนจะก้าวเข้ามาแทนที่เขา รอเวลาที่ทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ริมฝั่งแม่น้ำที่ไม่มีวันหลุดพ้น